จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เริ่มนำดอกป๊อปปี้ออกจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆ รำลึกถึงวีรกรรมความเสียสละของทหารผ่านศึกผู้กล้านำรายได้ไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึก นางปุญชยาภูมิธนันเดชารองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานี พร้อมทหารผ่านศึกผู้บริหารเจ้าหน้าที่บุคลากร ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จากสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานี และมาสคอตทหารผ่านศึกนำดอกป๊อปปี้ออกไปจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องในโอกาสใกล้จะถึงวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์ 2569 กิจกรรมดังกล่าวมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานี ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งน้ำใจรำลึกถึงวีรกรรมความเสียสละของทหารผ่านศึก ทุกเหล่าทุกสมรภูมิ และทุกพื้นที่ ด้วยการช่วยอุดหนุนซื้อดอกป๊อปปี้ของมูลนิธิ หารายได้ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัว โดยใช้ดอกป๊อปปี้สีแดงเป็นสัญลักษณ์แทนเลือดของทหารที่ปลีชีพเพื่อชาติ ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายดอกป๊อปปี้จะมอบให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก โดยจะนำไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกในหลาย ๆ ด้าน อาทิ การช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย สร้างงาน สร้างอาชีพ ช่วยสมทบเงินและสิ่งของจำเป็นแก่ทหารชายแดน และครอบครัวทหารที่เสียสละชีพเพื่อชาติ ช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติ มอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาทหารผ่านศึก สร้างและสนับสนุนการสร้างโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็กในนิคมทหารผ่านศึกเป็นต้น
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางปุญชยาภูมิธนันเดชา รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานีค่ะในวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางคุณพ่อทหารผ่านศึกของเรานะคะก็มาขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนต่างๆส่วนราชการต่างๆนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะโดยเฉพาะวันที่3นะคะเป็นวันทหารผ่านศึกนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ สนับสนุนดอกป๊อปปี้นะคะซึ่งสื่อสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกของเราผู้พลีชีพนะคะเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตนะคะเพื่อปกป้องมาตุภูมินะคะบ้านเกิดอันเป็นที่รักของเรานะคะซึ่งในวันที่3ของเราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมนะคะเนื่องในวันทหารผ่านศึกโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2569 จะเป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสานะคะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในวันทหารผ่านศึกนะคะโดยทางสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานีนะคะจะจัดขึ้นที่อนุสาวรีย์วีรชนค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะคะที่มณฑลทหารบกที่ 22 ก็เชิญพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วมนะคะแล้วก็ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีกิจกรรมเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกนะคะพิธีวางพวงมาลาพิธีทางศาสนา และที่สำคัญนะคะก็คือพิธีขบวนพาเหรดทหารผ่านศึกทุกกรณีสงคราม แล้วก็จะเชิดชูเกียรติแก่ 42 วีรบุรุษผู้กล้านะคะที่ได้เสียสละชีวิตนะคะเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศเรานะคะจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชาค่ะ ค่ะการจำหน่ายดอกป๊อปปี้นะคะสามารถร่วมสนับสนุนได้นะคะทั้งที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานีแล้วก็ทั้ง 26 เขตเลยนะคะรวมทั้งหมดก็ 27 เขตนะคะรวมทั้งอพส.ส่วนกลางและที่สำคัญที่สุดก็คือมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกนะคะซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะจะนำไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาทางด้านที่อยู่อาศัยแม้แต่เหตุประสบภัยนะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้ที่หาดใหญ่นะคะก็ทางมูลนิธิก็ลงไปช่วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะที่มูลนิธิได้ให้การช่วยเหลือมาก็คือจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชาก็จะมีการ สนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะให้กับน้องๆนะคะทุกทั้งสุรินทร์อุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นช่องบกช่องอานม้านะคะก็สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะคะค่ะ